สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับมะแขว่นนะทุกคนในเกมเก่าแล้วนะทุกคนกับเกม Wild Bounty Showdown นั่นเองนะคะโอ้โหเราเคยร้อนแรงกับเกมนี้มาก่อนนะจ๊ะวันนี้พกทุนมา ห้าพัน นะคะโอ้โหแตกเยอะขนาดนี้เราก็ต้องพกทุนมาเยอะหน่อยนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ้โหมันต่อมันไต่ยากเหลือเกินนะสำหรับ bet เอ้ยไม่ใช่ bet ดิทุนร้อยสองร้อยนะพาทุนมาเยอะก็มีตังบ้างแหละว่านะพาทุนมาหลักพันก็วันนี้นะคะทุนหลักพันนะคะเราจะมาเริ่มต้น bet ที่ bet สามสิบปั่นไปก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะจ๊ะตัวคูณเยอะนะมีสิทธิ์บุ้มบั้มซัมเบ้นะคะก็จัดกันไปเลยนะทุกคนเออเอาดิทั้งวันนี้อุ้ยพ่อกำนันมาดีโอ้โหเปิดเริ่มมาโคตรสวยนะทุกคนได้ไป ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทเอ้ยมาทุนเยอะ bet เยอะมันก็ได้เปรียบสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะใครพกทุนมาน้อยก็สามารถอ่าเดิน bet หรือว่าเริ่มต้นเล่นได้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มะแขว่นพาทุนมาเยอะเป็นคลิปแรกเออ ก็มาเปิดฉากกันหน่อยนะคะว่ามันจะบึมบัมหรือเปล่านะทุกคนแต่ดูลาดเราวันนี้นะคะหน้าเกมโคตรจะสวยโคตรจะปังเพื่อนๆอุ้ย ทั้ง A ทั้ง J แม่งโคตรเยอะแม่งไม่มาสักตัวหนึ่งนะเออไปจ้ะ จังหวะนี้นะทุกคนเราไปกันต่อเรื่อยๆเกมนี้ซื้อ scatter ได้ด้วยนะทุกคน A มาดิจังหวะนี้สวยสวยนะขอคือโอ้โหหน้าเกมมาโคตรสวยนะทุกคนแต่มันอุ้ยไหลยาวอยู่ไหลยาวอยู่นะอุ้ยเห็นปะมันไม่ก้อนโตสักทีนะแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆนะรอบนี้เราก็หน้าเกมมาดีขนาดนี้เราขอซื้อเลยดีกว่า สองพัน สองพัน เหลือ สองพันกว่าบาทเอา ซื้อสักไปสิบก็พอนะห้าพันกว่าเมื่อกี้กำไรละแปดร้อยนะเราซื้อเลยนะเออ นะอยากลองจัดซื้อดูบ้างแต่ไม่แตกว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ไปอ่ะจังหวะนี้นะ จัดไป อืม เงียบกริบนะพอซื้อโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะได้ โอ้โหนึกว่าจะได้เพิ่มสักนิดสักหน่อยเคมามาลูกมาโอ้โหเคก็หายนะ เออจังหวะนี้เคเพิ่งมานะจ๊ะโอ้โห อะไรก่อนเนี่ยซื้อเจ็ดร้อยแตกห้าสิบหกบาท โอ้โคตรจะรั่วนะ เออเอาดิ อือคือหน้าเกมมันโคตรมาเลยเพื่อนๆแต่มันโอ้โหแตกอีหยังวะต้องบอกว่าแตกอีหยังวะจริงๆเลยนะทุกคน เอาดิ ตัวสุดท้ายมันจะเหมือนจะมาอุ้ยมันโล่มานิดนึงไงเห็นปะอยู่ๆไม่มาเฉยเลยนะหนึ่งร้อยสิบสองบาท อ้าวโอ้โห ทุนหนานะไม่เป็นไรอ่ะยังไม่กินทุนไปเท่าไหร่นะเราเล่นเบสสามสิบเลยแล้วกันนะ ไปจ้ะ เออ โอ้โห ทุนเยอะทุนน้อยไม่เกี่ยวนะอยู่ที่เทคนิคแล้วก็ เล่นวันนั้นมันแตกหรือเปล่า <laughs> นะ เออไปจ้ะ โอ้โหเงียบกริบ โอ้โหขออนุญาต auto สามสิบรอบนะไปวัยรุ่นไฟแรงชอบเทอร์โบนะใครไม่ชอบเทอร์โบก็ไม่ต้องเปิดนะเพื่อนๆอุ้ยเคเอาดิจัดไปสวยๆอู้แล้วตัวสวยๆโคตรเยอะแล้วมันไม่มาวะงงอ่ะโอ้โหดูเด้ดูเด้ เอาไปจ้ะ เอาไป โอ้โหเงียบอุ้ย scatter มาทุกคนค่ะนี่นะคะทุกคนโอ้โหเข้าแล้วจะจวดเข้าไปสามสิบด้วยอ่ะจัดไปโลดนะลองดูซิได้กำไรหรือเปล่านะ ไปจ้ะ อันนี้เข้าเองเนี่ยจ้ะเข้าเองก็จะไม่เหมือนกับการซื้อ <laughs> เราไม่ใช่เสียตังค์นะทุกคนอุ้ย bet สามสิบตั้งสามพันกว่านะม่วงมาอุ้ยทุกคนอีหยังวะ คือมันจะได้อยู่แล้วทุกคนแล้ว scatter ดูดีจะมาอยู่ตลอดนะ มาโดนโดนสักรอบโอ้โหไม่จอดนะเลยไปเฉย เลยไปเฉยเลย รอบสุดท้ายโอ้โหว่าแล้วไม่มา ไม่มาจริงๆเลยทุกคนค่ะโอ้โห เดาแม่นซะเหลือเกิน จัดไปม่วงมาแถวแรกเจเอเออโอ้โห ไม่มาสักตัวอุ้ยเอาดิจังหวะนี้นะคะเอแบบเต็มคาราเบลเก็บเวลไปครับจังหวะนี้หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดเออให้มีก้อนตัวให้สวยๆกับเขาบ้างนะก้อนนี้จัดไปงามๆโลก สองพันสี่สิบบาทนะเพื่อนๆเออ เกินต้านแล้วแม่แบบเนี้ยให้ได้นะอะไรก็ยอมอุ้ยดูดิโอ้โห วันนี้จะได้แตกปังจริงๆเพื่อนๆดูจากทรงแล้วอะ มันจะมาเพื่อนๆ เอาดิ เอาดิโอ้โหไหลยาวถึงหกสิบสี่แล้วหกสิบสี่แล้วพันเก้าแม่แม่โอ้โหเอไปไหนหมด โอ้โหพูดแล้วเป็นเครียดเลยเพื่อนๆค่ะ เอียงวะ สามพันสองร้อยหกสิบสี่บาทโอ้โหเบสามสิบจะขึ้นหมื่นได้นะเนี่ยดูจากท่าทางแล้วเนี่ย นอนมาจริงนะของจริงไม่ติงนางอะจังหวะนี้นะ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปดบาทอุ้ยเข้าเองนะเอาเรื่องจัดๆเลยนะ หลักหมื่นแล้วแม่เอาจัดไปหลักหมื่นแล้วขออนุญาตปรับเบ็ดเลยนะ ห้าสิบ ห้าสิบรอบอ่ะปิดเทอร์โบนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะนะอย่าให้อัปเดตเกมใหม่ๆอะไรก็บอกนะเพราะว่าเกมนินจาเนี่ยเพิ่งเล่นไปนะเพื่อนๆแล้วก็ไอจังหวะที่มันบ่แตกนะก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะเพื่อนๆค่ะ ล่าสุดแบบคืออยากรู้นะคะว่าถ้าเราไม่ได้อัดเนี่ยบางทีก็คือต้องคัดมาที่เพื่อนๆอยากเห็นแล้วปะนะไอที่ไม่แตกนะคะเราก็จะเศร้าๆไปคนเดียวนะไม่ต้องให้ไม่ใครรู้ นะจ๊ะ พอจังหวะเศร้านะทุกคนโอ้โห ซื้อ bet เท่าไหร่อ่ะซื้อ bet สามสิบสองพันกว่าโอ้โหแตกสามสิบบาทแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะโอ้โหโคตรเศร้าเลยแบบเนี้ย เออเอาแต่เพิ่งมา โอ้โหมันเงียบจริงว่ะ อะไรกันครับเนี่ย bet ห้าสิบมันเงียบชิบหายอะ จัดไปหน่อยนะ bet ร้อยอ้าวสักสามสิบรอบสามสิบรอบถ้ามันยังเงียบอยู่นะเราก็ไม่ไม่ไปต่อละ แล้วก็จัด bet อื่นนะ ไปจ้ะ โอ้โหคือเงียบแท้ห้วยแดกอะดิ เออเอาดิโอ้โหจังหวะนี้เคมาขอเคงามหมวกมาสวยทุกคนขอเคมา อุ้ยและเคเป็นวายมันยากเย็นเหลือเกินนะ จัดไปจ้ะ อุ้ย ปิดเทอร์โบหน่อยเซ รู้สึกว่าการเทอร์โบมันก็แตกดีเหมือนกันนะเพื่อนๆรู้สึกป่ะไม่รู้อ่ะรู้สึกไปเองโอ้ ไปจ้ะ เออเกมนี้นะคะถ้า scatter โหดอ่ะเพื่อนๆมันคูณเท่าตัวเลยนะไปถึงพันยี่สิบสี่ไม่ยากแต่ก็ไม่เคยได้นะเพื่อนๆนะเออไม่เคยได้จริงๆนะ เออไปจ้าจังหวะนี้นะ อ้าว ขอหน่อย โอ้โหไม่ได้ สมมติสุดท้ายก็ไม่แตกไม่เข้าอีกอะไรเลยโอ้โหไปสองร้อยไป โอ้โหจะเหลือห้าพันเท่าทุนแล้วเนี่ยโอ้โหเอียงว่าคือโบแตกเลยเนาะ ไปจ้าจังหวะนี้นะเราจะไปที่ auto สามสิบอุ้ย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 ลืมไปเราจะปรับ bet ลงเพื่อนๆค่ะไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ทุกคนค่ะเท่าทุนเหมือนเดิมอ่ะเพิ่มเติมก็คือจริงๆแล้วนะใครอยากเล่นในแบบพอค่าข้าวนะก็ยังไงก็ได้เพื่อนๆโอ้โหอันนี้เล่นเอาเป็นเอาตายนะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆเนี่ยจริงๆแล้วถอนแล้วถอนแล้วก็เราก็ตั้งหลักใหม่นะไอ้จังหวะที่มันไม่ค่อยได้เราก็ตั้งหลักใหม่นะเพื่อนๆนะ ไปจ้ะ เอาเด้ เอาเด้อู bet ห้าสิบแตกดีว่ะ bet ห้าสิบแตกดีว่ะเพื่อนๆมาก้อนโตตอน bet ห้าสิบแล้วทำไมตอน bet เยอะมันไม่เข้าวะ มาค่อยขอลอง bet สองร้อยอีกทีนึงนะเพื่อนๆว่ามันจะไม่แตกจริงๆหรือเปล่าเมื่อกี้มันกำลังจะมาไอ้จังหวะที่มันกำลังจะมาเพื่อนๆแบบมันไหลๆอยู่นะเราขยับไปปรับ bet สูงถ้ามันยังไม่ลงอีกเราก็ค่อยลดเพื่อนๆค่ะเพราะว่า มันเหมือนกับมันไม่แตกอยู่นานใช่ไหมแล้วมันจะแตกแล้วอะเออ เอาเดเอียงว่าเหลือสองพันอีกแล้วอุ้ยอุ้ยมาดิเอาดิจอดเออเบรกค่อยมันติดแล้วจ้ารอบนี้นะทุกคนค่ะเออสามตัวอุ้ยสี่ตัวสแลนมาสี่ตัวอีกโอ้โหสี่ตัวแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย เวรกรรมมาตามทันกันในศาสตร์นี้ กลัวเพื่อนๆไงโอ้มันไม่มาคือไม่มาจริงๆนะเกมเนี้ย เอาจ้ะเอมาแบบนี้สวยงามได้ combo ไปอุ้ยหลักหมื่นเลยเหรอหลักหมื่นเลยเหรออุ้ย bet เยอะไงเราไม่เคยไต่มา bet เยอะนะแต่ตอนนี้ก็คือเราเล่นมาปุ๊บทุนเราหนาขึ้นเราเล่น bet เยอะบังเอิญครับหมื่นสองหกร้อยสิบและเหลืออีกสิบหมุนเพื่อนๆโอ้โหโอ้กดผิด <laughs> กดผิดจะกด เออแบบนี้ดีกว่านะเออ ไปจ้ะ เงียบเกรบแล้วทีนี้ เอาจัดมา ขอหน่อยละกันนะทุกคนนะจะได้ไม่ขายหน้าเพื่อนกันนะ bet สองร้อยดังดีแต่แค่นี้อู้น้อยนิดเอ้ย โอ้โหพ่อกำนันขอแหละคูณหกสิบสี่อู้ยโอ้โหโคตรเสียดายพ่อกำนันเลยเพื่อนๆค่ะ เออโอ้โหแต่ว่า bet สองร้อยนะทุกคน เก้าพันหกแต่ละดอกบอกเลยแม่จุกเข้าไปในซวงอกนะทะลุไปถึงรูรีเอ้ยเอาดิ <laughs> นะ อาจังหวะนี้อู้พ่อกำนันคูณไปสามหมื่นแปดเอาดิจังหวะนี้คูณต่อมาอีกสองหมื่นกว่าอุ้ยคูณถึงร้อยยี่สิบแปดเอาละไงเอาละไงมันเป็นจังซี่นะเนี่ยแหละทุกคนค่ะ bet เยอะของเกม Wild Bounty Showdown นะบอกเลยว่าสุดเจ๋งสุดเด้งเอ้ยเด้งไปอีกเอาดิจังหวะนี้นะเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยใครมากกว่านี้โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะนะบอกได้เลยนะคะว่าสุดๆนะคะบอกได้เลยว่าสุดๆไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้วเพื่อนๆค่ะโอ้โหมันอาจจะไม่แตกแล้วนะเราก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่า มันเยอะแล้วเนาะทุกคนนะมันก็จะไม่แตกแล้ว <laughs> ทั้งหมดทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปด โอ้ยสมก็เป็น Wild Bounty Showdown จริงๆนะวันนี้บอกเลยว่ามาแขวนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้แตกหลักแสนแล้วจ้าไปเปย์ผู้ชายก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า